วันนี้ เราจะมา เติมอาหารครับ ตอนนี้ด้วงครบ ยี่สิบ วันแล้วครับ ด้วงทางฟาร์มเราครับผม ดูดูความดกครับ ยี่สิบ วัน อาหารหมด อาหารหมดเลี่ยมเลยครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาคัด คัดตัวใหญ่ออกก่อนแล้วก็เติมอาหารครับ อาหารเราก็เป็นตอนนี้เป็นของสูตรของคุณจาครับ เป็นอาหารเม็ดสูตรคุณจา นี่เราจะคัดตัวใหญ่มาใส่ตรงนี้ คัดก่อน เนี่ยไซส์ใหญ่ครับ ถือว่าดกมากครับนี่ นี่ครับตัว คัดไว้อีกประมาณสัก ให้มันกินฝุ่นอาหารไว้สักสิบห้าวันยี่สิบวันก็ พร้อมขายได้แล้วครับชุดนี้ เราจะเหลือแต่ตัวเล็กไว้ เอาตัวใหญ่ออกมันแย่งอาหารครับตัวใหญ่ ทำให้มันตัวเล็กไม่โต มันจะคุยไปนี้นะครับแบบตัดทั้งหมด มันก็จะ กบอาหารเก่าไว้หน่อยนึง แล้วก็เติมอาหารทับไปครับ มาคัดตัวใหญ่หมดแล้วนะครับนี้ตัวใหญ่เหลือน้อยละ เราก็เติมอาหารครับไป ทางละประมาณหนึ่งกิโล เติมทับอาหารเก่าวันนี้เลยครับ แล้วก็กบ กบหน้าด้วย เศษอาหารเก่าไว้ การกลิ่นออกด้วยแล้วก็